สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ช่างศักดิ์จะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาดูวิธีการถอดนะครับเลนกระจกนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบกระจกกับไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างของปาเจโร่นะครับแล้วก็ ไททันนะครับน่าจะถอดในลักษณะเดียวกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับงัดตัวเลนกระจกออกก่อนนะครับเลนของปาเจโร่นะครับตัวนี้ประมาณปี 0809 นะครับก็จะมีตำแหน่งขาล็อกอยู่ 4 ขานะครับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการถอดเฉยๆนะครับส่วนวิธีการประกอบก็เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับพอเรางัดเลนกระจกออกเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะถอดนะครับตัวฝาครอบนะครับตำแหน่งของตัวฝาครอบนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมันก็จะ มีขาล็อกอยู่ รอบด้านเลยนะครับจะมีทั้งหมดก็ประมาณ8ขานะครับมี8ขาก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้ไขควงแบนนะครับจิ้มนะครับขาล็อกสังเกตดูดีๆนะครับด้านล่างนะครับตรงกลางด้านในนะครับต่างๆมันจะมีขาล็อกอยู่นะครับเพราะรุ่นนี้มันขาล็อกมันจะเยอะหน่อยเราก็ใช้ไขควงแบนจิ้มนะครับให้ตัวขาล็อกเนี่ยมันหลุดออกจากตัวพลาสติกด้านในนะครับตัวขาล็อกมันจะเป็นลักษณะของ เป็นบ่าล็อกนะครับเป็นบ่าล็อกนะครับเป็นบ่าล็อกนั่นเองนะครับ มันจะรื้อง่ายอยู่นะครับเราก็ใช้ไขควงดันแบบนี้นะครับนี่พอดันออกเรียบร้อยนะครับดันให้ครบทุกขานะครับดันให้ครบทุกขาไม่ต้องกลัวว่าขามันจะหักนะครับเพราะว่าตัวพลาสติกนะครับงานพวกนี้ถ้าเป็นงานของแท้เนี่ยนะครับมันจะถอดออกง่ายนี่สำคัญตัวนี้ด้านในนะครับมันจะ มองยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกคนก้มลงไปมองตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้จะมีขาล็อกอีกตำแหน่งหนึ่งพอเราดันเสร็จปุ๊บนะทั้งหมดทั้ง4ขาให้ขามันหลุดออกจากตำแหน่งล็อกแล้วทีนี้นะครับตัวฝาครอบเนี่ยมันก็จะ หลุดนะครับออกไป แบบง่ายๆนะครับก็ไม่ถือว่ายากนะครับใครที่อยากจะถอดไปทำสีนะครับตัวนี้จะถอดทำสีนะครับใครอยากจะถอดทำสีหรือใครอยากจะถอดเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับตำแหน่งดำๆเนี่ยขาล็อกเข้าหมดเลยนะครับถอดออกเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวนี่อยากจะเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ ถอดน็อตตรงนี้ออกเลยจะเป็นน็อต4แฉกตัวเล็กๆนะครับจะมีทั้งหมดอยู่2ตัวหรือ3ตัวนี่แหละนะครับประมาณ3ตัวเนาะนะครับนี่ก็ใช้ไขควงเหมือนเดิมนะครับหมุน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 ออกมานะครับหมุนน็อตมันออกมาแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้ง3ตัวนะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง ไฟเลี้ยวไม่ติดหลอดขาดนะครับเลนกระจกแตกฝาครอบกระจกแตกนะครับก็ทำตามช่างศักดิ์แนะนำได้เลยตัวนี้นะครับมันจะมีปลั๊กสายไฟตรงนี้อยู่รุ่นนี้นะครับมันจะไม่มีตัวกดนะครับมันจะไม่มีตัวกดให้เพื่อนๆลองหยิบแล้วก็ลองดึงขยับขยับดูนะครับถ้ามันไม่ออกนะครับถ้ามันไม่ออกก็ใช้เป็นไขควงแบนนะครับใช้เป็นไขควงแบนเนี่ยจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะออกแรงนิดนึงนะครับจะออกแรงนิดนึงเพราะว่าเขาจะไม่ทำนะครับตัวลักษณะของขาล็อกมาให้นะครับมันจะเป็นแบบเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกด้วยลูกยางนะครับ ก็งัดออกง่ายๆนะครับ เสร็จแล้ววิธีการประกอบนะครับ วิธีการประกอบสำหรับตัวเลนสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับเราก็เสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเสียบนะครับ ถ้าลืมเสียบเดี๋ยวมันไม่ติดนะครับ ต้องมานั่งรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เอามือ ขันเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไขควงแฉกนะครับ ขันไปให้แน่นตึงๆพอนะครับ อย่าขันให้แน่นมาก เพราะว่า เกลียวด้านในนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเราขันแน่นเกินไปนะครับ เกลียวมันอาจจะรูดแล้วก็ทำให้ ตัวเลนตัวไฟเลี้ยวมันหลวมได้นะครับ ก็ขันเข้าไปให้แน่นทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ใครที่อยากจะลองทำเองก็ลองทำได้นะครับ ทุกอย่างมันลองกันได้นะครับ วิธีแต่ละวิธีนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครที่อยากจะ save ค่าใช้จ่ายนะครับ อยากจะ save ค่าใช้จ่าย อยากจะซื้อมาทำเองลองเองนะครับ ก็ลองทำตามได้เลย เสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งตัวฝาครอบเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่กดเข้านะครับ ก็ วิธีการเอาเข้านะครับ ก็เสียบเข้าไปให้ตรงล็อกแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอาไปทำสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ ในส่วนของตัวเลนนะครับ เราก็วางเลนกระจกทาบเข้าไปแบบนี้ให้ตรงล็อกนะครับ พอเลนกระจกตรงล็อกปุ๊บก็กดด้านล่าง กดด้านบนนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอมันเข้าไปตรงล็อกปุ๊บเราก็กดปั๊บปั๊บซ้ายขวา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการถอดแล้วก็ประกอบเลนกระจกไททันหรือปาเจโร่สวัสดีครับ